สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนเข้าครัว สิอ่อมเนื้อหมูเด้อ อ่อมเนื้อหมูใส่ผักขม ตอนใหญ่เอาไว้หมกกิน
นี่เนื้อหมูพี่น้อง
ใส่ผักขม ใส่ผักชี
ขั่วตอนข้าวเบือ
อ่อมใส่ข้าวเบือ สิตองปลาแดก หม้อฟดตองปลาแดกใส่ ใส่มะเขือพี่น้อง มะเขือใส่ก่อน แล้วก็ตองปลาแดกใส่ ตองปลาแดก ใส่เครื่องปรุงซะก่อน เฮาจั่งเอาเนื้อหมูลง มะเขือนี่ต้องเอาลงก่อน เพราะว่ามันนานเปื่อย มันนานสุก ใส่ข้าวเบือพี่น้อง ใส่ข้าวเบือคนให้เข้ากัน ฟดแล้วเอาเนื้อหมูลง แกงหมูสามชั้นพี่น้อง อ่อมหมูสามชั้น ใส่ผงนัว ปิดไว้ก่อน ลืมใส่เกลือ ใส่แต่ปลาแดก เกลือบ่ได้ใส่ เกลือใส่ ผักลงพี่น้อง มีผักขม มีผักชี ผักบัว ใส่ผักไปเลย เยอะๆ นี่มันก็ยุบน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย ผักนะ มันบ่หลายดอก แล้วมันก็ยอกน้อยเดียว กินผักหลายๆ <laughs> เวียด เห็นว่าเวียดเพิ่นเฮ็ดกินน่ะ สิกินผักหลายกว่าเนื้อเด้ อาหารเวียดน่ะ กินผักหลายกว่าเนื้อ เนื้อนี่เขาสิใส่น้อยหนึ่ง ผักนั้นหลายเลยแหละ ผัดผัก ผัดหยัง ผัดเนื้อใส่น้อยหนึ่ง ยกไปเด้พี่น้อง บ่หลายดอก อัดปิดไว้ก่อน สบายดีพี่น้อง เอฟซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มา มา มากินข้าวนำกันเด้อ ข้าวแลง อ่อมเนื้อหมูสามชั้น มา มากินนำกัน ข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงหมดทุกคน ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ <laughs> มา มา มาแม่ต้อย
มาแม่ต้อย
มาแม่ มากินนำกันนี่ แซ่บ
แซ่บเนาะ
อ่อมใส่ผ้าห่มฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
เดี๋ยวจะพูดไปฮะ
แดดฮ้อนมื้อนี้ เฮ็ดกินแล้วก็เหื่อย่อย อาบน้ำมาก็ฮ้อนคือเก่า
สบายดีพี่น้อง กินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
งามบ่
ทอดไข่
ทอดไข่ท้องเหมือนในตู้บ่เจ้าบ่ทอดกิน
อะไรแบบทอด
กินข้าวแต่เว้นพี่น้องมื้อนี้ ทำไม่ยาก หนาวทำมาแล้วหนาว เมื่อคืนนี่หั่นแต่หัวแรงสะงัดตึ้งบ่มีลม บ่ได้พัดลมโอ้มาบาทเดียวเลยเมื่อคืนนี่โอ้ยจนตกใจ เสียงดังๆน่ะ ใส่เบ้า
แซ่บเลย
ไปนอนหน้าไม่ลงบ่มื้อแลง
ไป
ไปเพิ่นหาไปนอนก็ไป ไปนอนให้เพิ่น หักสาม แม่ลงเพิ่นให้บ่าวหำกับบ่าวน้อยไปนอนอยู่หน้าแลงเผาเป็ดเผาไก่ เพราะว่าลูกชายเพิ่นหั่นบ่ได้อยู่แล้วลูกชายเพิ่นไปอยู่ปากเซใต้ ไปเผาสวนอยู่ปากเซใต้ เลยจะให้ซองไอ้น้องเพิ่นไปเผาบัดนี้ไปนอนเผากลางคืน
บ่ตัวพร้อมสามคน
เจ้าตัวให้พร้อมบ่ สามคนสามไอ้น้องคือเพิ่น
สบายดีพี่น้อง <laughs> มากินข้าวสิไปเป็นผู้บ่าวหนุ่มหน้านอนหนาวเลยไป <laughs> นี่ประจำอยู่หน้าแล้วไป มาแม่ตัว ห่วย
กินนะบ่มามา
มาตัวคลับเขา
ปั่นระเบิดตัวเอง
กินแล้วก็พากันออกไปพากันออกเดี๋ยวนี้บ่พอเธออยู่หน้าบ่
เอามาแล้วมาเบิ่งยายผู้เตยสิเบิ่ง
เราเข้าบ้านแล้ว
ยายผู้เตย กัดเลือแต่ในคอเนี่ย
มันเป็นยังรถป่วย
โซ
ฮะคงหมอเอาบ่ได้เนี่ย
ของหมอเขาบ่หับเนาะ
เนาะว่านั่นมัน
กระโดดกู้ภัยมาส่ง
เนี่ยปู่ในบ้านนี่พี่น้องเลย
ย่าปู่อายุ
เนี่ยพอ90กว่า
99 ปี
เนี่ยอีกปีเดียวก็ฮอดร้อยพี่น้อง
เพิ่นป่วยเอาไปโรงหมอมื้อนี้ไปโรงพยาบาลมื้อนี้แหละ
ใส่ออกซิก็มาวัดเนี่ย
ทางหมอหับบ่ได้ก็ใส่ออกซีมารถกู้ภัยมาไว้อยู่วัด ซ่อมอยู่ใจจะขาดแล้ว
ใส่ลูกซีมาจากห้องหมอบ่
ประสดก็เป็นงานอันหนึ่งของเราเนี่ยคนหวย
เฮ้ยเนาะ
เราคนหวยน้ำมันน้ำปูนะ น้องคิมมึงกินหมู กินละ
อิ่มแล้ว
ทอดไข่
อืม
ไข่ทอดหมูตู้เลยกินทอดไข่
บ้า ใส่แต่ตอนหมูพี่น้องเลย ไปนอนหน้าตื่นเช้าก็จะได้เฮ็ดเวียกเลยนะพี่น้อง
ถ้าหายเรียกเลยก็เสร็จยังมื้ออื่น
นะ เอาเธอมาเลยเนี่ย
มาแล้ว
ปาดคันนาคือเก่า
บ้านวางไรอีกต่อไปฮะ
มื่นบอกเจ้าก็บ่จักน้องมื่นบ่ชาเพชร
ปั่นข้างหน้าอีกบ่
บ้านอย่างเนาะ
ไปให้ดุเลย
เนี่ยมีเวียกงานไหนเฮ็ดมันบ่ยากเลย
เพิ่นวิ่งกันไหนเก้าเข่าพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเข่ากิน
ไปก็อยู่ละล่ะพี่น้อง
นั่นมีผู้จ้างเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเนาะพอได้กินได้อยาก
ใครๆก็อยู่ซื่อแต่บ้าช่วงโควิดนี่แม่นบ่ล่ะ ตะกี้ก็กินอยู่นำเพิ่นนั่นน่ะ
โควิดมีผู้จ้างเฮ็ดเวียกนะมันดีแล้วล่ะ มีผู้จ้างก็สิกินหยังเนาะแม่มอนอุกใจว่ามีผู้จ้างมีผู้จ้างลูกจ้างเต้าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใครแน่
โอ้ยก็พอแต่ได้ซื้อข้าวแน่ก็กินได้
เบาแน่ในสมอง ก็ยังคือแล้วอ่ะ
ผู้หนึงเป็นแนวหนึ่งเนาะผู้หนึงเป็นแนวหนึ่งเป็นยังดีเนาะ
ผู้หนึ่งเป็นของกินผู้หนึ่งเป็นเขา
เนยก็เป็นของกินพี่น้องเอ้ยบ่น้อยก็เป็นข้าว
ดีซอยแม่
บ่ทำมาบ่น้อยก็เอาไปเฮ็ดเวียกนำมาอยู่ซื่อๆแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กุมบ่ให้เบิด
เรียกบ้านก็นั่งคิง <laughs> เรียกบ้านหนึ่งเก้าล่างตัวไว้ <laughs> แบ่งเรียกกันในนั่นได้พี่น้อง <laughs> เรียกบ้านน่ะนั่งคิง <laughs> นางหลาเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่น
เงินผัวเพิ่น
ตื่นมาเพิ่นก็ไปเก็บ เก็บราอยู่เฮือนผัวเพิ่นพุ่นแหละ
ไปตามภาษาเพิ่นน่ะ
เรียกเพิ่นน่ะนะ เพิ่นมายามใดก็เห็นเพิ่นบ่มาก็บ่เห็น <laughs> เอาแต่มื้อได้นะ
อืม
เอาแต่เพิ่นสะดวก
อืม เป็นคนค่าแล้วก็ได้เหรอ
แซ่บพี่น้องสดน้ำ
เก็บเล็กได้ท่านสอบที่สอบก็ให้น้องทั้งนี้แหละไปแก่มาให้
บ่น้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่มีพื้นดังก็ไปหาพื้น
หาเพิ่นใส่กระสอบไว้
ได้เต็มสอบ น้องไปแก่มาให้
มันแค่ได้ยินแต่เสียงกริ่งกริ่งโตมันอยู่ที่ไหน นางด่างเขาดอน ด่าง นี่ได้ไหม
อิ่มแล้วเลย อิ่มก่อนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อิ่มก่อนหมู่ อ้าวครับ
ห่วยเดี๋ยวจอกไม่ตีเลย ใส่ง่ายก็ได้จะบาท <laughs> ไปบอกไอ้อิ่มไว้เนาะพี่น้อง ใส่ได้ไหม โย นี่ กินให้ล้วนมีแต่หมูล้วนๆ เนี่ยมันเจียว
แก้วก็ไม่ได้เอามา เหมือนมาจ้ำ
แต่ว่าเขามีตัวเจียวนะ ทำครับ
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
บาย